นั่งรถไหนมาเดี๋ยวไอไปส่งโอ้ยไอใครดิไอไอมีรถใหญ่จอดตู้เลยไอมียึดตัดเฉลยตัดเฉลยตัดเฉลยเคยฮู้ปะตัดเฉลยอ๋อบ่เคยฮู้ผมเคยไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องพาไปลิ้นเลยนะเดี๋ยวจะให้ผู้สาวพาไปลิ้นเลยลินตัด เป็นสิ่ม่วนดีเนาะเรื่องฟาใส่ฟาใสงามแท้น้องฟาใสแล้วแล้วมูแล้วมูเหรอซื้อนาซื้อน,า,นาเนาะเร่องสองสาวงามเนยน้องนา,าานาน้องฟาใสตาหน้ายังสดเนะเาะอ้อสนีตามหาผู้บ่าวไทยเดอ้อน่านเลยมาทางนี้เด้อต้องขึ้นยดเด้อนั่านเลยวันนี้คืออ้วกแต่ว้่าวใส่หมักเลยสเปคคนไทยเลยแบบนี้เม้ยไ,ไม่ก็ปูยเทียจริงจริงสเปคคนไทยเลย แม่หัวบวดคุณทยสอบหัวปวดไหมแม่ใช่เดืนะ่นมาทั้งนี้เ้อสาวเราจอกอยู่ข่าวข่าวหมากเลยสวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทําความรู้จักกับสาวๆาวเราครับมาดูติดตามกันเลยครับอย่าลืมกดติดตามผมให้กําลังใจผมครับขอขอบคุณทุกคนครับมาดูติดตามกันเลยครับ สาวคืองามแท้สองสาวนี่ยังสดเด้เนาะมอรมงามแท้หน,นุ่มมอนแล้วแล้วมูเราซื้อซื้อ,อ,อยังดันดัน,น,นอ้าอาอายุจจปีดนะซิมห้าซิมห้าปีงามแท้เนาะมีแฟนเนะาะมุตรันมีแฟนเนาะเออเหมือมนเกาหลีเลยมอรมเหมือนเกาหลีเลยครับมากกับผู้เบ่าแม่มากผู้บเบ่าแม่ใดก็ มาคูณบ่าวอ่ะตุยหรือพอมจอยซูงมาคูณบ่าวจอยซูงอ๋อแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดท่านยังมาคูณบ่าวสูมีอะไรพี่พี่เศษบ่อนระหว่างอุดสูงกับคนคนเตี้ยค่าดองโต้ค่าดองตะไคร่พวกผู้สาวค่าแต่งค่าแต่งอ้าวอยากอยากอยากเปลี่ยนเคยลาวเนี่ยประมาณสิบล้านสิบล้านสิบเอ สิบล้านบาทเรือสิบล้านกิบเกิดได้กี่ลานกิบสิบล้านกิบ <c oughs> <c oughs> โอ้ยไม่ตถึกเซ่ต้องต้องมีทองด้วยป่ะทองอ่ะทองทองจาก uh, จากบาทนะบ่มีอ๋ <c oughs> อ,อก็คือสิบ uh, สิบล้านกิบเลย <c oughs> ก็สมัครมาแต่งแล้วก็อยู่เป็น <c oughs> เป็นเคยเล่าได้เลยอ๋อ ผู้สาวอยู่บ้านไในเม,ม,ม,มืองเมืองใดเมืองหัวเมืองเจ้าหัวพันหัวพันผู้สาวหัว,วพันนี่สวงามเน้่สาวหัวพันได้เป็นเคยหัวพันคือที่ทมีวัฒนาเลานะเนาะไม่รู้ว่าชาตินี้จะมีวัฒนาเป็นเคยหัวพันบ้างจากในเมื่อบ้านไก่บ่ไก่เออนั่งรถประมาณกี่ชั่วโมงเนี่หนึ่งมืองงม้อหนึ่งคืนหนึ่งมื้อหนึ่งคืนโอ้ยสิไก่เนาะ เป็นพันพนเป็นพันกว่าลักผมบอกหนึ่งมือหนึ่งคืนโอ้โมเมนเป็นพันกิโลนบอกส่วนใหญ่กลับบ้านนั่งนั่งรถไดเมืองบอกรถเมย์รถเมย์ค่ารถห้าแสนอ๋อค่อารถค่าแสนนี่คือ,อกลับเมืองฮอดบ้านเลยบอกรือต้องไปอ,อ,อีกต่อก,ก็คือนัง่งเที่ยวเดียวก็ thương ban thôi Ờ, Carlos lốt hà xén Nan là bò bò đây mưa bạn Chắc chắc đường lậu Nương đường Nương đường lậu Ồ, ừ. oh, phụ cha cha cái ma chắc bàn là Ồ Các phụ sao hết uh, việc nhà này Tâm hư Tâm xin đấy Tâm xin Ồ ừ. Bố oh. <laughs> anh sột Chính Ai ai nhưng mà bò bò thăm đi fan đây อายอยากมาแฟนนี Ay, ่คืนนี้ถึกใจผู้ว่านี้แล้วมื่นสีกลับบ้านเนาะเดี๋ยวพายกลับด้วยไปอขอพ่อแม่ขอสู้ <No. S ขอแต่งงานสิอยู่นี่ประมาณหาเดือนอยู่หาเดือนแล้วแล้วเมื่อบ้านละ่ะอ๋ออ๋อแล้วเมื่ออไรยังยังกลับมาบ่หรือว่าเมื่อถาวรเลย อ๋อก็ยังอีกหาเดือนเมื่อเยี่ยมพ่อแม่แล้วกลับมาใหม่อ๋อแล้วที่บ้านมีพี่น้องจากจากคนอะหลายคนะหลายคนอ๋อ <c oughs> แล้วน้องเป็นคนโตหรือหรือว่าเป็นคนเล็ก <c oughs> เป็นเป็นพี่หรือหรือหรือว่าเป็นน้อง <c oughs> เป็นน้องอ๋อมีหลายคนนี่คือตกเท่าไหร่มีกี่มีมีจักมีจักจากคน ห้าคนผู้หญิงกี่คนผู้ชายผู้หญิงสามผู้ผู้หญิงสามผู้ชายสองอ๋อนอกก็คือแบบโกลนเล็กสุดทองเลยอ๋อแล้วเอยไปแต่งงานหมดเลยบอกบอกยังยังสุดเลยอือล่วโอ้ยเออยังสิบหกเจ็ดปีอ๋อสิบหกขึ้เจ็ดปีโอ้ มันไล่เลี่ยงกันเนาะแล้วน้องน้องจากจากปีสิบห้าปีแล้วเยคยเจ็ดเคยสาอ๋อก็มีเออยสองมีเออยสองคนใช่ไหมคนเดียวคนเดียวอ๋องามแท้า่างนี้เป็นเป็นนางแบบอะไรมาลีนบ่อยเปลือโด,ดนโดนมาเตือ มาถูกมือบ่โดนโนมาเตือนนะอ๋อมารถยังเนี่ยนั่งนั่งรถไหนมานี่เดี๋ยวไอไปชมสวัสดีที่ไอใครบีนไอไอมีรถใหญ่จอดตรงเลยอากาศเยนดีเนาะอ๋ออยู่ว่าปันนี่คืออยู่ในอยู่ในเมืองเหรอหรือว่าอยู่แวงยังอยู่ในชนบทเหรอ เอาชนรถบสถก็คือนัง่งรถจากนี่ไปหัวพันก็นัน่งรถอีกต่อเข้าบ้านใช่ปหมอ๋ออยากไปเที่ยวหัวพันได้เนาะหัวพันมีบ่อนในลินบ่ต้องมนีน้ำตกหรืออะไรลินมีอยุตต์จเลนตลัดเจริญตัดเจริญเคยหูบ่ตัดเจริญอ๋บอบ่เคยหูไม่เคยไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้น้องพาไปลินเลยนะเดี๋ยวจะให้ผู้สาวพาไปลินเลยลินสาดมันมสิมมวนดีเนาะ <laughs> แต่แต่หน้านี่อบอบอคอยมีไพ่ไปลินหนึงเนาะมันหน,น,นาวเนาะต้องออกปีใหม่เนาะม,มาลินโดนยัง ผมพาผู้สาวมุง oh! ด้วยบะหมี s ào, s ่จริงเหรอโอ้ยงามขนาดนี s s ้สุดอ๋อโชติสองเลยอ๋อผู na, no. ้สาวซื้อซื na, ้อยังซ no. ื้อฟาใส่ฟาใสงามแท้น้องฟาใสแล้วแล้วมูแล้วมูเหรอซื้อนาซื้อนาเนาะโชตสองสาวงามเนยน้องนาน้องฟาใส่ตาหน้ายังสดเนาะผู้สาวสดดีผู้สาวอายุจักจักปีละ้าสิบเก้าปีอ๋อ ลฟ์สไตล์มาคุมเบาแนวใดก็สเปกสเปกป๊อแมนแมนเป็นคนรู้ว่าอวบนิดนึงก็มาก็มาคุมเบาอวบเนาะแมนอ่อแล้วก็ซีแล้วก็ซีพิวเหรอซีพิวแมนคนนั้นซีพิวสร้างสีสรงสียังไงสรสอ้งสีอ่าแล้วมาเล่าความความมาสูงเหรอความมาสูงอ่ะความสูงเหรอแมนความสูงคุมเบาอ่ะอเบาแมน ลอยเจ็ดสิบอออเจ็ดมียังฝากถึงภูบาไทยปะบาไทยบ้แมนแมนเออสนีตามหาภูบาวไทยเด้อด้นเลยอมาทางนีเด้อต้องพูสุดเด้อนั่นเลยแล้วมมมุน้องนายสเปคแม็กกบาวเนี่ยว่าวผู้อบาวสูงในกนเท่านี้นึ่งแล้วขาาวบขาอวบคือแม็กก์บาวตุยเนาะ หน้าหน้าหน้าหนาวด่กอดอุ่นด้ผ่าวตุยคนนอเดคีุ่ณนคืออวบแต่ว่าไหมักเลยสเปกคนไทยเลยแบบนี่กอดจริงจริงสเปกคนไทยเลยแม่หัแมวบวบคนไทยสสบอ้วบเลยไทยโมาทั้งหีเ้อสาวเราจอบโย่ข่าวข่าวหมักเลยยูยู่แฟนใดผู้สาวยูซ้ำเนื้อซ้ำเนื้อโสาวซ้ำเนื้อข่าวเนาะ งานนี้ก็กระจูนอยู่ไหนอยู่ว่าซ้ำเหนือหรออ๋อผู้สาวเหนือคืองามแท้เนาะออกกอาริลินบ่อยปะโดนๆออกเตือยอ๋อแปดเดือนน่าจะมีผู้บ่าวเลยไหมพว่มีตามหาฮักแท้อยู่ตามหาฮักแท้โอเคเดี๋ยวจัดให้คุณไทยเขาเอาใจเก่งเด้คุณไทยแม่หรอแมนยุใส่ด้่ถ้าทางไทยเนาะมีแต่ผู้บ่าวเกาเอาเอาใจเก่งเนาะ มันนี่อากาศเย็นดีเนาะอากาศเย็นเย็นสองสาวสด,ลสดเลยเน่นๆภูเขาไซเนี่นยพ,า,พ,า, <c oughs> พา,ายขี่รถสิงเนี่ยโซภูเขาพายม่ขี่รถซิ่งห์พายขิ่รถสิงห์ใช่ภูเขาขับบหรือน้องขับเอง,เองขับเองก็ได้ขับเองก็ได้เนาะมีคู่ดในน้องมันนีากาศเย็นดีเนาะแท่อัว ตันหลกนี่ว่าคนจีนตันหลกนี่ว่าคนคนจีนแมนเหมือนลูกครึ่งเลยอ่ะผิวผิวขาวมากเลยผิวดำปะนี่ขาวดี๋ยขาวดูพอ้ผิวดำอ๋อคุณทำหน้าค่าต่างเป็นดถ้าเกิดเราอยากเป็นเคยซ้ำเหนือนี่ค่าดองมันตกเท่าไหร่อ่ะค่าดองแมนไหมคำสิบบาทคำสิบบาท เท่าไหร่เท่าไหร่เอาเอาจริงเอาจริงเอาจริงป่ะแม่คำตอ <c oughs> บว่าทโดยค่ารองหกสิบล้านคำสองบาทค่าดองหกสิบล้านกลิบถ้าเกิดคือต้องต้องมาอยู่เคยแล้วบ่ะหรือว่าต้องถ้าเกิดจะไปอยู่ไทยไปไปไป,ไปด้วยบ่ะถ้าเกิดมาพักน้องแล้วก็แต่งงานแล้วก็เอาพาไปอยู่ไทยหรือว่าอยู่เคยที่ลาวเลยอ ล้วก็ไปอยู่หาเกลือทองออ๋ก็ไม่ก็ไม่บังคับต้องต้องอยู่เคยเนาะแมนเมนเมอ๋อก็เล่าแต่เนาะแมนมักอยู่ไทยก็ได้มักอยู่ลาวก็ก็ก็ได้เนาะอ๋อคือดีเลยเนาะมีโอกาสอยากไปเที่ยวซ้ำมาซ้ำเหนือเด้อม่ีีซ้เหนืทงวยจากนี่ไปซ้ำเหนือมันไกลปะนั่งรถประมาณจากมือก่อน พอดอยู่งำเหนือประมาณแปดโมงเช้าแปดโมงเช้าโอ้โหนไก่อยู่เนาะมันสองสองสามร้อยลักเนาะยุ่งซ้ำเหนือมีสนใจเพื่อนไปลินสอบนิยมสอบลินแบบไหนก็มีน้ำตกปะมีอ๋อน้ำตกสวยเนาะมีแสดงว่าซ้ำเหนือมีหลายบอลเที่ยวเนาะแม่ออ๋เดี๋ยวมีโอกาสจะให้น้องพาไปลินเดย์ลินซ้ำเหนือ โอเคขอบขอบใจเด้อบาย